เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับทุกคนเป็นชุดฟุตบอลนะครับทุกคนชุดฟุตบอลที่มาใหม่เลยนะครับทุกคนไม่เคยมาเลยนะครับทุกคนเป็นเข้ามาในแบบกิจกรรม top up นะครับทุกคนเติมเงินครบรับฟรีๆไปเลยยกเซิร์ฟนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรม top up นะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเนาะปึ้งนี่กิจกรรม top up รับอะไรเนี่ย Monday เหรอ เปชุดบอลนะครับทุกคนรับเสื้อบอลใหม่สุดเท่โอ้โห นี่นะครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับทุกคนรับไปฟรีๆกันเลยยกเซิร์ฟทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับชิ้นแรกนะครับเติมครบ 99 เพชร99 เพชรจะได้รับเป็นหมวกนะครับทุกคนอันนี้เป็นหมวกเบสบอลสีแดงเป็นหมวกเบสบอลนะครับทุกคนสีแดงโอ้โหก็เท่อยู่นะ ไม่มีหมวก F ก็เอาหมวกเบสบอลละกัน <laughs> ไม่มีหมวก F อ่ะเนาะก็เอาหมวกเบสบอลละกันและในส่วนของเติมครบ199 เพชรก็จะได้รับเป็นนี่นะครับกางเกงฟุตบอลนะครับทุกคนสู้ตายสู้ๆจ้า <laughs> และในส่วนของ299 เพชรรับในส่วนของเสื้อกีฬานะครับทุกคนเป็นลายแดงขาวนะครับทุกคนลายทางแดงขาวนะครับทุกคนก็เท่เลยสำหรับสายตึงสายไฮไลท์เขาชอบใส่กันเนาะชุดกีฬาสายไฮไลท์ยิงหัวเขาชอบใส่ชุดกีฬากันใช่ไหมทุกคนนั่นแหละเสื้อบอลนะเสื้อบอลนั่นแหละ ใส่แล้วก็ยิงหัวคมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมแล้วก็รับชุดกันก่อนนะครับทุกคนรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับทุกคนและตอนนี้ก็ได้กลับเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสังเกตดูเพชรผมมันจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรากดไปที่กิจกรรม top up นะครับทุกคนชุดบอลนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก็สามารถกดรับได้แล้วนะครับทุกคนและก่อนที่ผมจะกดรับทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนกดกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนกดแล้วก็รับได้ครับทุกคน นี่กดรับแล้วกดรับครับทุกคนเสื้อก็โอ้โหอย่าเพิ่งเชิญอัดคลิปอยู่กดรับนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้ดูว่ามันจะเท่มันจะตึงขนาดไหนนะครับสำหรับชุดบอลนะครับนี่เดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดูแบบใส่ไฮไลท์เลยนี่เป็นไงล่ะ เท่ปะล่ะทุกคนเดี๋ยวผมแต่งตัวดูดิว่ามันจะเข้ากับชุดไหนนะครับทุกคนสำหรับเจ้าเสื้อบอลนี่เฮ้ยทุกคน เท่ไหมเท่ไหม ตีนเปล่าตีนเปล่านี่ ไฮไลท์ยิงหัวเลยป่ะทุกคนประมาณเนี้ย <laughs> น่าจะใช่นะ หรือว่าไม่ใช่อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่มันก็เท่อยู่นะครับทุกคนนี่สำหรับคนที่ชอบแบบชุดเรียบๆสไตล์แบบลงแรงอะเนาะใช่ไหมสไตล์แบบตึงๆลงแรงอะเขาจะใส่ชุดแบบสไตล์เรียบๆประมาณนี้นะครับทุกคนถือว่าสวยสวยไม่สวยไม่รู้แหละมันเท่นะทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชุดบอลและกิจกรรมอื่นๆนะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรมโมโคนะครับทุกคนกิจกรรมโมโคตอนนี้ปลดล็อกที่เลเวล2แล้วเห็นไหมทุกคนทุกคนช่วยกันเล่นเกมปิ้วปิ้วปิ้วเพื่อเจาะระบบตรงนี้ตอนนี้ 32% ถ้าครบ 50% ก็จะปลดล็อกเลเวล3ทุกคนต้องเล่นเกมปิ้วปิ้วปิ้วนะทุกคนดูเหรียญโมโคผมมีพันกว่าเหรียญผมเล่นเยอะขนาดไหนทุกคนก็ดูเอานะครับทุกคนก็เข้าไปแลกของรางวัลกันได้นะครับตรงนี้ผมแลกแล้วเป็นสเก็ตนะครับทุกคนและในส่วนของนี่นะครับที่วางหน้าล็อบบี้ตรงเกาะรอ ก็สามารถแลกได้นะครับทุกคนและในส่วนของตรงนี้ก็จะปลดล็อกตอน 50% นะครับจะได้รับเป็น skin รถนะครับนำไปแลกนะครับทุกคนแล้วก็เหรียญตราโมโคและในส่วนของที่วางหน้าเกาะรอหน้าล็อบบี้นะครับทุกคนก็ ช่วยๆกันเล่นนะครับทุกคนในเกมปิ้วปิ้วปิ้วนะครับทุกคนประมาณนี้ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นนี่รับเป็นตัวละครโมโคนะครับทุกคน เป็นไงล่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะวันที่18นะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ กิจกรรมโมโคอีกตรงหนึ่งนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับตรงนี้ยังไม่เปิดแต่ในส่วนของ ตรงนี้นะไหนวะ ตรงไหนเนาะ นี่ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเปิดแล้วนะครับทุกคนวันที่13นะครับทุกคนก็ตอนตี 4นะครับทุกคนก็มารับนี่ครับโมโคมารับโมโคเช่า7วันและนำโมโคตัวนี้นำโมโคตัวนี้7วันเนี่ยนำมาทำภารกิจนี่เล่น1เกมเล่น3เกมเล่น5เกมเพื่อรับของรางวัลพวกนี้นะครับจะได้รับเป็นกล่องศพตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน และในส่วนของวันที่18ก็จะแจกถาวรนะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้รับเพื่อไปทำภารกิจเฉยๆนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ